แนวโน้มจากโพลมันก็มีส่วนส่วนหนึ่งแหละที่มันใกล้เคียงนะครับอาจจะไม่เป็นจริงตามนั้นก็ได้แต่ใกล้เคียงกระแสมาแบบนั้นตอนนี้กลายไปเลยก็เลยกลายเป็นว่าส้มอันดับหนึ่งน้ำเงินอันดับสองอันดับสามนี่แหละ นะครับตอนแรกมองเป็นพรรคแดง แต่สุดท้ายแดงตกไปสี่ ยิ่งมาเจอกรณีคุณทักษิณอีกโดนหักโดนปรับเรื่องภาษีตกใหญ่เลย และยิ่งนับวันใกล้วันที่จะมีการเขาเรียกว่า ล็อกตัวหรือว่าคัดเลือกคนที่จะลงสมัครในพื้นที่ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีคนไหลออกมาเรื่อยๆนะครับในการย้ายพรรคนะเพราะว่ายิ่ง โอ้โหเจ้าของพรรค ออกมาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับเพราะที่อยู่ตอนนี้ผมบอกว่าดึงไม่ขึ้น ดึงไม่ขึ้น นะคราวนี้พรรคอันดับหนึ่งอันดับสองมาดูกันนะฮะว่าพรรคประชาชนตอนนี้นะมีการคาดการณ์นะครับว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนเขาจะตั้งใคร พวกพี่หนาวหนาวเหมือนผมบ้างไหม หลายคนบอกโอ้ยกูกูอยู่บ้านกูฮ้อนกูกูกูฮ้อนแทนมึงอาจารย์สุชาติ เอาออกสักอันก็ได้นะฮะ อ่า นะครับ <coughs> คือพรรคส้มตอนนี้ก็คาดการณ์ว่าแคนดิเดตนายกสามคนนะครับที่จะ เป็นแคนดิเดตของพรรคส้มก็คือคนที่หนึ่งก็คือนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคุณเท้ง พี่ว่าโง่เฮงเขาจะได้เป็นไหม เอาเอาจริงๆพี่ว่าโง่เฮงเขาจะได้เป็นให้ดูหน้าตาแล้วกัน อ่ะอันเนี้ย ดูโง่เฮงอย่างเงี้ย พี่ว่าได้เป็นไหม <laughs> เอาแต่ เอาว่าเราผมไม่พูดแล้วกัน เออนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกพรรคหนึ่งจะแทรกพรรคเศรษฐกิจนะพรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยหรือพรรคเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเอออันนี้เดี๋ยวคุยกันนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นแคนดิเดตนายกนะครับก็คือคุณวีรยุทธ์การชูฉัตรนะครับนะอายุสี่สิบหกปีส่วนเทคเนี่ยสามสิบแปดปีอีกคนหนึ่งก็คือ คุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับอายุสี่สิบสี่ปีก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่กำลังเดินเกมต่างๆในพรรค ส้มอยู่ ซึ่งชุดนี้เป็นเจนไหน ชุดนี้เป็นเจนสามนะ ชุดนี้เป็นเจนสามเจนหนึ่งคือใคร เจนหนึ่งก็คือธนาธรถูกไหมธนาธรนะครับเนี่ยเป็นเจนหนึ่ง นะครับธนาธรใครกะ ช่อนู่นนี่แหละเป็นเจนหนึ่งนะครับเจนสองมาเป็นใคร ก็นั่นแหละ ไอ้ พิธา พิธาริมเจริญรัตน์ นะเจนสองเขาก็เป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วก็นั่นแหละคณะคณะใส่แว่นอะไรของเขาอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็นี่คือเจนสาม ก็คือมาถึงเท้งณัฐณัฐพงษ์เนี่ยนะครับเป็นเจนสาม นี่เขามีคนที่ขับเคลื่อนพรรคของเขาเนี่ยในสนามเลือกตั้งถึงสาม generation แล้วนะพี่ แต่เขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย นอกจากไม่ได้เป็นรัฐบาลยังไม่ได้เป็นพรรคร่วมด้วย แล้วอีกกี่เจนเธอถึงจะได้เป็น <laughs> เอาก็เอาก็เอาพยายามต่อไปนะฮะก็สู้ไปพยายามต่อไปถ้าถ้าพวกคุณเนี่ยพรรคส้มเอ้ย ถ้าพวกคุณหวังดีและเป็นคนที่เห็นแก่ประเทศชาติจริงๆก็สู้ต่อไปนะคุณอาจจะได้เป็นพรรคฝ่ายค้านไปอีกหลายๆเจน อ่ะสมมุตินะครับว่า เออ พี่พี่คิดว่าเขาจะเขาจะได้เกินเขาจะได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงไหมนะ สองร้อยห้าสิบเสียงก็ยังไม่พอนะพี่เนี่ยไม่พอนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะแบบว่าเออสามร้อยขึ้นเนี่ยคุณจะได้ถึงคุณถึงจะได้มีสิทธิ์ในการที่จะมา ในมามาลันเรื่องรัฐบาลการเป็นรัฐบาลนะนะต้องสามร้อยขึ้นเนี่ย ซึ่งรอบนี้ผมว่ามันไม่ได้ฮอตเหมือนกันรอบที่ผ่านมานะครับไม่ฮอตเหมือนรอบที่ผ่านมา เพราะรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นกระแสวัยรุ่นอย่างที่เราทราบกันดีว่าพรรคส้มเนี่ยเขาไปจับประเด็นตรงที่ว่า เอาใจวัยรุ่น นะครับและใช้วัยรุ่นเนี่ยเป็นตัวแปรแม้วัยรุ่นเหล่านั้นจะยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือวัยรุ่นเด็กมัธยมอะไรต่างๆเนี่ยด้วยกระแสความนิยมในเรื่องรูปร่างหน้าตานะครับในเรื่องของวาทกรรมในเรื่องของการเอาใจวัยรุ่นนะฮะประดิษฐ์ประดอยวาทกรรมที่ถูกใจวัยรุ่นอะไรเงี้ย นะฮะกระแสแฟชั่นอะไรต่างๆก็เลยทำให้วัยรุ่นขอบคุณครับพี่แขกเลยทำให้วัยรุ่นน่ะชื่นชม อ้าวแล้ววัยรุ่นที่ไม่ได้มีอายุครบเลือกตั้งทำไมมีผลเพราะวัยรุ่นที่เป็นเด็กมัธยมก็จะไปบอกญาติพี่น้องและพ่อแม่ให้เลือก ใช่ ลูกๆที่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกก็ไปบังคับไปคุยกับพ่อแม่ให้เลือกพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สายอนุรักษ์นิยมแล้วก็พรรคอื่นๆนึกออกใช่ไหมฮะ อ่ะก็ฟังคราวนี้ลูกก็อยากให้แม่เลือกพรรคนี้พ่อแม่ก็บอกไม่เลือก สุดท้ายลูกเริ่มไม่เคารพพ่อแม่ เริ่มไม่เคารพพ่อแม่ไม่คุยกับพ่อแม่ไม่ฟังพ่อแม่ หันไปฟังแต่ไอ้พรรคนี้ แล้วไม่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านเลย กลายเป็นกรณีว่าสังคมเราเริ่มมีปัญหาครอบครัวคุยกันไม่ได้ นะในยุคนั้นนะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนั่นคือยุคที่แบบว่า เออมีวิกฤตเรื่องครอบครัวขึ้นมาทันทีจากการเมืองนะฮะพี่ๆ อืม แล้วยิ่งมามีไอ้พรรคนี้ที่มีกระแสครั้งหนึ่งบอกว่าจะให้เลิกเรียกพ่อแม่เลิกเลิกเรียกปู่ย่าตายายถือว่าเป็นการแบ่งชนชั้นดังนั้นต่อไปนี้ให้เรียกคุณกับผมคุณกับฉันยูกับไอเหมือนฝรั่งไอ้ห่า วัยรุ่นได้ยินก็ชอบไอ้วัยรุ่นแม่งไม่มีความคิดเด็กเราลูกเรามันยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอก็เชื่อครั่งเคลิ้มกับไอ้พวกนี้กลายเป็นปัญหาของครอบครัวซึ่งครอบครัวคือสถาบันเล็กที่สุดและสำคัญที่สุดอะพี่แต่มันไปทำให้สถาบันครอบครัวเนี่ยสั่นคลอน นะครับ ก็กลายเป็นว่า พ่อแม่ก็ไม่อยากมีเรื่องไม่อยากมีประเด็นก็เลยต้องบางทีก็ไปไปไปเลือกตามลูกที่ลูกบอกนู่นนี่นั่นมันก็เลยได้ที่นั่งเยอะมากในช่วงเวลาเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ และคนไทยเองก็ยังไม่ได้รู้จักว่า พรรคนี้เวลาทำงานจริงๆเป็นยังไงเราได้ยินแต่วาทกรรมเราได้ยินแต่คำพูดเราได้ยินแต่ในส่วนของการที่แบบว่าไปคัดค้านการแสดงความกล้านู่นนี่นั่น แต่เราไม่เคยเห็นการทำงานจริง และคนไทยก็รู้สึกว่ากูอยากลองของใหม่ เออนะฮะ เออเข้าคูหาลูกก็ไม่เห็นเออนะครับก็คืออยากลองของใหม่ ก็เลยกากันกระหน่ำมาก นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นแหละก็ว่ากันไปด้วยกลไกของรัฐสภานะครับสวก็ไม่อนุมัติหน่อไม้สวก็ไม่อนุมัตินะก็ไม่ได้เป็นนายก เออนะครับ คือมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีในเรื่องร้ายบ้างนะคือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ส้มไม่ได้เป็นรัฐบาล เราก็รู้สึกว่ากลไกรัฐสภาไม่ไม่โอเคไม่แฟร์นะครับและสุดท้ายกลายเป็นแดงมาเป็นรัฐบาลแทนอะไรเงี้ย <coughs> เราก็รู้สึกว่า คะแนน กากบาทของประชาชนเสียงประชาชนไม่มีความหมายเขาเขย่าเรื่องนี้ว่าเสียงของประชาชนนั้นถูกละเลยซึ่งผมเองก็เห็นด้วยนะกลไกที่เป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับขอบคุณครับ นะขอบคุณนะครับสำหรับหนอนผีเสื้อ นะครับพี่แขกคือ คะแนนเสียงสุดมากสุดแต่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็ดูแปลกๆแหละเอาพูดตามความจริง แต่พวกพี่ลองคิดดูนะว่า ถ้าวันนั้นเนี่ย พรรคเนี้ยพรรคส้มเนี่ย มันเป็นรัฐบาล สองปีจากวันนั้นจนจะสามปีถึงวันนี้พี่คิดว่าถ้าเกิดพรรคส้มเป็นรัฐบาลมาตลอด ประเทศจะเป็นยังไง เอาลองจินตนาการกันเล่นๆก็ได้ประเทศจะเป็นยังไง นะครับ อาจารย์เป็นโฆษกรัฐบาลเลยโอ้โหไม่เอา จะเป็นโคศกเป็นกระบือศกอะไรไม่เอางั้นแหละ อืม นะครับ พี่เอามันเอาเรื่องแรกครับ ประเทศไทยเนี่ย สามเสาหลักสำคัญที่สุดในประเทศไทยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือสามเสาหลัก ที่เป็น จุดค้ำประเทศอยู่ ชาติคือความมั่นคง ชาติคือความมั่นคง ความมั่นคง ทั้งภายในและภายนอก ความมั่นคงภายใน นะครับก็คือการบริหารจัดการประเทศความมั่นคงชายแดน กับประเทศอริก็คือดูแลโดยกองทัพ ถึงจะมีความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ดังนั้นกองทัพ พรรคนี้มีมุมมองอย่างไรกับกองทัพกองทัพ แม่งไม่อยากมีกองทัพด้วยซ้ำไป มันต้องการลดในส่วนของจำนวนกำลังพล มันต้องการลดตำแหน่งของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ตำแหน่งนายพลต่างๆมันต้องการตัดงบประมาณของกองทัพ ระงับการซื้อนู่นนี่นั่นลดบทบาทการปฏิบัติหน้าที่ของทหารลดบทบาทการตัดสินใจบทลดบทบาทและอำนาจในการที่จะดูแลสิ่งต่างๆของทหาร พี่ลองคิดดูอ่ะถ้าเกิดวันนั้นมันเป็นรัฐบาลมา แล้วมาสู่จุดที่เราทะเลาะกับเขมรไอ้เขมรมหาเรื่อง และกองทัพอ่อนแอในทุกมิติ กองทัพไม่มีงบประมาณกองทัพไม่มีกำลังพล และกองทัพก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงใดๆที่จะ บริหารจัดการเรื่องอธิปไตย มากเท่าที่ควร และทุกอย่างต้องรอคำสั่งและตัดสินใจจากไอ้พรรคนี้ พี่คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือความมั่นคง ส่วนศาสนาเนี่ย มันก็ จริงๆแล้วผมไม่อยากจะคุยเรื่องศาสนาเพราะว่ามันกระทบหลายภาคส่วนนะครับผมจะข้ามประเด็นนี้ไปแล้วกันเอาข้ามไปอีกสู่ประเด็นหนึ่งก็คือชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์พรรคนี้มีมุมมองอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ที่มีการสืบทอดนะครับสถาบันกษัตริย์มานานนับหลายร้อยปี และคนไทยก็อยู่กับครอบครัวที่ มีพ่อมีแม่ ที่เป็นพระมหากษัตริย์และพระราชินีมาทุกยุคทุกสมัยผูกพันรักใคร่ นะฮะ แล้วก็ทุกปัญหาส่วนใหญ่ ที่การเมืองจัดการไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องไปพึ่งบารมีของพระมหากษัตริย์และก็สถาบันทุกครั้งไปไม่ว่าจะเป็นปัญหาความมั่นคงภายในที่เกี่ยวกับความแตกแยกสุดท้ายก็ต้องมีพระมหากษัตริย์ที่มารวมให้คนไทยรักกันอีกรอบหนึ่ง นะฮะมีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจก็มีสถาบันกษัตริย์นะครับที่เขาเรียกว่าดูแลเบื้องหลังนะครับมีเงินทุนสำรองมากมายเพื่อสร้างความมั่นใจและเครดิตของประเทศไทยให้กับนานาประเทศก็ยังอยู่ในส่วนของพระมหากษัตริย์นะครับ รวมไปถึงเรื่องการพัฒนาดูแลประชาชนต่างๆก็มีแต่พระมหากษัตริย์ที่ลงพื้นที่มันไม่เคยลงพื้นที่ทำงานกับประชาชน เหมือนกับพระมหากษัตริย์ ยิ่งเราอ่ะเกิดในยุคของ พระบาทสมเด็จ รเก้าของเราในหลวงรเก้า พระองค์ทรงรู้ทุกพื้นที่ในประเทศไทย แผนที่คือส่วนหนึ่งของชีวิตพระองค์เลยในการถือติดมือแล้วก็ไปช่วยเหลือ ลงพื้นที่จะอยู่บนดอยจะอยู่หลังเขาจะอยู่ที่ธุระกันดารอย่างไรมีแต่พระมหากษัตริย์เท่านั้นที่เสด็จไปเยือนประชาชนเสด็จไปหาประชาชนไปช่วยเหลือประชาชนสอบถามสารทุกข์สุขดิบ ดูว่าการแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่เข้าใจเข้าถึงนะครับเป็นยังไง นะครับเข้าใจเข้าถึง นะครับพัฒนา มีแต่พระมหากษัตริย์ ที่ลงพื้นที่ทั้งหมด เราไม่เคยเห็นนักการเมืองทำเลยฮะ แล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ เราก็เลยรู้สึกและเข้าใจว่าสถาบันคืออะไร แน่นอนนะเด็กยุคนี้เขาไม่ได้ผูกพันและไม่ได้เห็นพระราชกรณียกิจเหมือนพวกเรารุ่นเราเด็กยุคใหม่ก็เลยไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากัน แต่ไอ้พรรคนี้ก็ไม่ควรที่จะมาโจมตีสถาบัน แล้วก็มาดิสเครดิตสถาบัน ต้องการที่จะ ดึงฟ้าลงต่ำเหมือนกับไอ้พรรคนี้ต้องการแก้ กฎหมายคุ้มครองสถาบันนะครับก็คือการมหนึ่งหนึ่งสอง มาต้องการนิรโทษคนที่หมิ่นนะและต้องการที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับสถาบัน เพื่อ เพื่ออะไร เพื่ออะไร แล้วถ้าเกิดไอ้พรรคนี้แม่งได้เป็นรัฐบาลตั้งแต่มันเลือกตั้งครั้งที่แล้ว พี่คิดว่าประเทศไทยเราจะโกลาหลขนาดไหน ผมเชื่อว่ามันดันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแน่ถ้ามันเป็นรัฐบาล แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ไอ้พรรคนี้มึงก็จะต้อง เจอกับประชาชนทั้งประเทศ ที่จะขับไล่มึง ประชาชนทั้งประเทศจะเกิดการขับไล่โดยเฉพาะเจเนอเรชันเก่าอย่างพวกเรา กลุ่มอนุรักษ์นิยม แล้วเกิดอะไรขึ้นมันจะไปปั่นลูกหลานเรา ให้มาป้องกันพวกมันด้วยการปะทะกับพ่อแม่ของตัวเอง ในการที่จะลงโทษไอ้พรรคส้มมันก็จะไปเอาเด็กวัยรุ่นลูกหลานเราเนี่ยมาปะทะกับพวกเรา ลูกหลานเราถูกปั่นหัวอยู่แล้วมันก็จะมาขัดขวางพวกเราเกิดกรณีการแตกแยกของครอบครัวซึ่งแม่งร้ายแรงกว่านปชกับกปปสตีกันอีกนะพี่ นี่คือความล่มสลายของครอบครัว อันนี้คือภาพที่ผมอยากจะให้พี่มองว่าแม่งจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไอ้พรรคนี้แม่งมาเป็นแบบนี้ ดังนั้นผมก็มองว่ากลไกหนึ่งที่ทำให้พรรคนี้ไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นรัฐบาลผมถือว่าเป็นโชคดีของประเทศไทย แม้จะไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหมาะสมแล้วที่จะทำในยุคนี้และเวลาที่ผ่านมาไม่งั้นประเทศเราชิบหายแน่ สถาบันครอบครัวล่มสลายแน่นอนพ่อแม่และลูกหลานตีกันเองแน่นอน นะครับผมบอกอย่างนี้เลย นะครับ ผมอาจจะคิดมากไปก็ได้ผมอาจจะเล่านิยายเพ้อเจ้อไปก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ อืมแล้วมากไปกว่านั้นในเรื่องของอธิปไตยผมบอกได้เลยพี่คิดว่ามันจะทำอะไรล่ะอธิปไตยอ่ะ หืม ขนาดสสมันยังแสดงท่าทีเลยว่า แผ่นดินไม่สำคัญเท่ากับประชาชน แม่งเห็นแก่ตัวมากแล้วมันไม่สนใจแผ่นดินอธิปไตยอ่ะ แล้วพี่คิดว่ามันจะเหลือเหรอชายแดน แล้วมันมีเรื่องที่น่าสนใจยังไงไอ้พรรคนี้กับพม่า เราเรียกมันอยู่เสมอว่าพรรคประชาชนพม่า นะครับเราเรียกมันอยู่เสมอ พม่ามาแน่ เขมรมาแน่ นะครับ มากไปกว่านั้น มันยังเป็นพรรคที่ เกี่ยวโยงกับอเมริกา นะครับพี่เป็นพรรคที่เกี่ยวโยงกับอเมริกา อเมริกามา มามาหนุนหลังเขมรไอ้พรรคนี้ก็ดูจะเอ็นดูและช่วยเหลือเขมรมากไปบวกกับมันอยู่เบื้องล่างอเมริกาอยู่แล้วพี่คิดว่าประเทศเราจะเป็นไงกูถามก่อน ผมถามหน่อยว่าประเทศแม่งจะมามันจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะ อันนี้ชิบหายแน่ แล้วก่อนหน้านี้เราท่านย้อนกันไปอีกว่าเหมือนจะมี พยายามที่จะทำกฎหมายว่า ให้บัตรประชาชน นะครับ ก็คือให้สัญชาติไทยกับต่างด้าว นะครับในประเทศไทย และต่างด้าวในประเทศไทยมีสิทธิ์ในการที่จะออกโหวต คะแนนเสียงในการเลือกตั้งได้ด้วย พี่นโยบายแบบนี้นะ ผมยังรู้สึกชิบหายแล้ว ประเทศไทยไม่ใช่ของคนไทย และประเทศไทย ก็กำลังจะให้ใครก็ไม่รู้ที่เป็นต่างด้าวมาถือบัตรประชาชนไทยแล้วก็มีสิทธิ์ในการมากำหนดว่าประเทศไทยต้องเป็นยังไงมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งว่าจะเอาใครมากำหนดประเทศไทยโดยต่างด้าว ชิบหายดิฮะ คือแต่ละเรื่องที่มึงคิดมานี่คือแบบว่า บรรลัยทุกเรื่อง นะ สิ่งที่อยากจะขับเคลื่อนในการที่จะเข้ามาแล้วมาดูแลประเทศไทยทำอะไรทำเหล้าเสรี ทำเหล้าเสรีจะทำให้แบบว่าเหล้านี้เป็นแบบว่าผุดได้ทุกจุดทุกที่ทั่วประเทศ เออมึงแดกกันมาหัวล้ำหัวลาน้ำประเทศกูเจริญแล้วมึง นึกออกไปฮะ คือมันมียุคหนึ่งนะพี่ยุคหนึ่งเอาแค่ว่ายุคหนึ่งที่พรรคแดงเคยทำสินค้าโอท็อปอะ ทำสินค้าโอท็อปแต่ละหมู่บ้านอะ แล้วแต่ละหมู่บ้านยิ่งทางภาค เอ่อต่างจังหวัดหมู่บ้านต่างจังหวัดทั้งหลายเนี่ยโอ้โหก็ทำกันแบบไม่ว่าจะเป็นอู่อะอู่เหล้าเหล้าที่อยู่ใส่ไหอะทำอู่สาโท นะครับหาเหวอะไรก็ไม่รู้ แค่นั้นแม่งก็มอมเมาทั้งหมู่บ้านแล้ว อันนั้นแม่งก็แดกกันหัวลานามแล้วไม่เป็นอันทำอะไรละนะครับ แล้วก็ยังมามีนโยบายพรรคแดงที่ผ่านมาเนี่ยมีนโยบายเปิดซอดแจ้งอีกมั้ย นะครับหรือว่า ไอ้พรรคนี้ก็จะมาทำเรื่องเหล้าเสรีพรรคสีส้มเนี่ยทำเรื่องเหล้าเสรีมาทำเรื่องโสเภณีเสรี อีก ไอ้ห่าแค่กูมีแค่พัทยาพัดพงเนี่ยฝรั่งแม่งก็แซวประเทศไทยจนกูก็อายแทนแล้วว่า ประเทศไทยเวลามันมาเที่ยวมันมาต้องการมาทำอะไร แม่งก็รู้จักอยู่แค่พัทยาพัดพอง ขนาดจัดโซนนิ่งให้มีเรื่องแบบนี้ที่โซนนั้นเนี่ย แม่งยังกลายเป็นประเทศไทยถูกมองว่าเป็นแหล่งแบบนั้นเลย นั่นแค่จุดเดียวนะพัทยาพัดพงอ่ะ แล้วถ้ามึงบอกว่าเสรีนะครับคือโสเภณีเสรี ประเทศไทยจะถูกมองจากประเทศวัฒนธรรมกลายไปเป็นประประเทศที่แบบว่า มึงเดินไปไหนมึงก็มีกีหมดอะ เออมึงไม่ต้องไปลูดเสาอยู่ในผับในอ่าอาโกโก้อะไรหรอกมึงลูดต้นไม้ลูดต้นมะขามลูดต้นมะพร้าวลูดต้นอ่าดอกคูณลูดอยู่ทุกต้นไม้แม่งลูดหมดอะนะต้นไม้ประจำจังหวัดต่างๆนะฮะเอ่อนู่นนี่นะสมมติอย่างขอนแก่นต้นต้นดอกคูณเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดก็จะมีไอ้พวกนี้ไปยืนลูดอยู่ เออจังหวัดไหนมีต้นอะไรมึงก็ไปลูด แม่งแค่พัทยาพัดพงประเทศกูก็โดนด้อยค่าจะแย่อยู่แล้ว อันนี้มึงยังจะมาทำเรื่องแบบนี้อีกโน่ใช่ไหมพี่เออ ผมก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วไอ้เด็กวัยรุ่นพวกนี้เก่งไหมเก่ง หัวนอกไหมหัวนอก แต่มึงกำลังไม่ใช่คนที่เหมาะที่จะมาพัฒนาประเทศไทยมึงเหมาะที่จะไปพัฒนาประเทศนอก เพราะทุกอย่างที่มึงคิดทุกอย่างที่มึงทำทุกอย่างที่มึงอยากได้อยากเป็นอยากมีเนี่ยมันไม่ใช่รากเหง้าของประเทศไทยเลย มึงไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นประเทศไทยเลยมึงเป็นรากเหง้าของต่างชาติที่มึงไปอ่านหนังสือท่องมาแล้วมึงก็อยากจะมาทำประเทศกูให้กลายเป็นประเทศอื่น มึงเหมาะที่จะไปอยู่ที่อื่นไปพัฒนาประเทศอื่นไปเก่งที่อื่นไปเป็นสสประเทศอื่นไม่เหมาะเป็นสสประเทศไทยหรอก นะครับนี่คือสิ่งที่ผมก็อยากจะเอามาแลกเปลี่ยนกับพี่ๆนะครับให้ พี่ๆได้ฟังกันว่า กระแสโพลต่างๆที่เข้าไปเลือกกันแล้วบอกว่าประเทศไทย มาอันดับหนึ่งก็คือ พรรคส้ม อันดับสองพรรคน้ำเงิน อันดับสาม อาจจะเป็นพรรคแดง หรือพรรคฟ้า อันดับสี่ ตอนนี้แรงขึ้นมาอาจจะเป็นในส่วนของพรรคเศรษฐกิจ นะครับ นะพรรคเศรษฐกิจอันนี้ก็แนว hardcore นะครับแนว hardcore แนวแบบ ตรงไปตรงมาจะลุยจัดการนู่นนี่นั่นแต่ผมก็เห็นมาหลายคนแล้วนะที่แบบ ฮึบๆแบบเนี้ย พอเข้ามาจริงๆก็ไม่เป็นอย่างที่เราเห็นนะ ดังนั้นเราต้องใจเย็นๆนะเวลาฟังข่าวดูกระแสพี่ก็จะแบบอย่าไปเห็นแบบฮึบๆแล้วเขาต้องเป็นนี้นี้แน่ๆมึงมันไม่ง่ายงั้นหรอก นะครับเพราะฉะนั้นพรรคพรรคต่างๆก็พี่ก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกชมรับฟังด้วย นะครับ บางทีเราเห็นพรรคเศรษฐกิจก็ดีไม่ดีผมก็เห็นว่าเออคนที่เป็น เขาเรียกว่า เป็นฮีโร่ของพรรคในการออกสื่อตอนนี้